โอ้โห หามาให้แล้วครับที่ดินเงินผ่อน สามสิบหก งวด สามสิบหก งวดฟังไม่ผิดนะครับ อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวเลยไทรโยคกาญจนบุรี มันมีที่ไหนละที่ดินโฉนดคุดแดงด้วยเป็นเงินผ่อนด้วยนะครับ ไปไปคุยกับพี่สาวใจดีกัน สด สามแสนห้าหมื่น อ้าว สดสามต่ออ่าสามแสนห้าหมื่นต่อแปลงนี่เห็นไหมฮะ คุ้มค่าทั้งสดทั้งผ่อนและราคาจับต้องได้ ไปไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ไป เดี๋ยวผมพาไปดู อ้าวบรรยากาศเรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวอ่าอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวเลย แล้วก็อยู่ในชุมชนเลยภูเขาห้อมล้อมเลยนะครับนี่เห็นไหมบ้านคนบ้านเรือนเต็มไปหมด ลงจากถนนเมนๆมาก็หน่อยเดียวนะครับ ความคุ้มค่าอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ ผมไม่ได้เชียร์มั่วไม่ได้เชียร์ด่านะ ดีว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดีกันนะครับเนี่ยเห็นภูเขาข้างหลังไหมเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับสามร้อยหกสิบองศาเป็นภูเขาเกือบหมดเลยนะครับไปไปคุยกับทางพี่สาวใจดีกันซิว่ามันจริงไหมว่าเป็นที่ดินเงินผ่อน สามสิบหก งวด แล้วจริงไหมว่าหนึ่งแปลงเนี่ยซื้อสดได้ สามแสนห้าหมื่น อ้าวเดี๋ยวเผลอๆผมจะขอฟรีสักแปลงหนึ่งด้วย ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีพี่บอยค่ะ
ก่อนอื่นก่อนจะให้แนะนำตัวเดี๋ยวผมถามก่อนนะฮะว่าเป็นที่ดินเงินผ่อนจริงไหมครับ
จริงค่ะ
กี่งวดครับเนี่ยครับ
สามสิบหกงวดค่ะ
สามปีโอ้โหสบายสบายเลยเหมาะกับยุคนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าซื้อสดเนี่ยแปลงหนึ่งสามแสนห้าหมื่
ค่ะ ใช่ค่ะ
นมีจริงใช่ไหมครับ
มีจริงค่ะ
อ่าเป็นโฉนดสีอะไรครับเนี่ยครับ
ครุฑแดงเลยค่ะ
อ้าวน่าสนใจมากนี่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับอยู่ข้างหน้าท่านผู้ชมนี่แหละทีนี้ผมถามก่อน ก่อนที่จะถามชื่อถามนามนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลอำเภออะไรจังหวัดอะไรกันครับ
ตำบลลุ่มสุ่ม อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีค่ะพี่บอย
อ้าวอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวเลยสิครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้บริเวณนี้มีโรงแรมรีสอร์ทมากมายนะคะ
อ่าฮะ
ที่อยู่ใกล้ๆ มีปางช้างไทรโยคด้วยค่ะ
เดี๋ยวต้องให้อธิบายอย่างละเอียดเลยนะครับทีนี้ผมถามก่อนอันนี้พี่อะไรครับเนี่ยครับ
ค่ะ ชื่อพี่กำตาค่ะ
สวัสดีครับผมโอ้โห
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
วันนี้ รู้สึกดีมากเลยฮะที่ได้มาอยู่ในแหล่งที่เขาเรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวแล้วผมเนี่ยแอบหนีมาเที่ยวแถวนี้บ่อย
อ
แหล่งท่องเที่ยวแม่น้ำแม่น้ำอะไรนะแถวนี้ฮะ
ืม แม่น้ำแควน้อยค่ะ
อ่าอยู่ใกล้ๆนี่เอง
ใช่ค่ะ
แถวนี้รีสอร์ทหรือแหล่งที่พักนี่เป็นร้อยเลยเป็นสิบหรือเป็นร้อยครับ
เป็นร้อยค่ะ
เป็นร้อยสถานที่ท่องเที่ยวเลย
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคอันนี้ก็คือใครซื้อเนี่ยสบายสบายแล้วมันห่างจากโรงพยาบาลที่ว่าการอำเภอสถานีตำรวจตลาดเนี่ยสองกิโลกว่าๆเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ขับรถเพียง ห้า นาทีจากศูนย์ราชการมาถึงที่ที่ดินของเราค่ะ
อ่าเนี่ยเข้ามาทางนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยลงมาจากถนนเมนเมนนี่ก็ประมาณสักห้าสิบหกสิบเมตรประมาณนี้นะครับ
ถูกต้องค่ะ
แปลงของเรานี่อยู่ตรงไหนครับเนี่ยครับพี่ครับ
ถ้าจุดหลัก
ที่จะขายที่จะขายเนี่ยฮะ
ค่ะ จุดหลักนะคะ อยู่ตำบลลุ่มสุม อำเภอไทรโยค กาญจนบุรีนะคะ
อ่า
ถ้าแหล่งท่องเที่ยวที่ทุกท่านรู้จัก นั่นก็คือถ้ำกระแสเส้นทางรถไฟสายมรณะนะคะ ห่างจากนี่ไปประมาณ สาม กิโลเมตรนะคะ ปราสาทเมืองสิงห์ที่ทุกท่านรู้จักอยู่แล้วนะคะ อยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินของเราค่ะประมาณ
อ่ะ
เก้ากิโลเมตรค่ะ
โอเคครับโอ้โหมีรายละเอียดที่น่าสนใจเยอะเลยถ้าผมจะรบกวนพาเดินไปชมกันคุยกันไปชมกันไปพื้นที่
ค่ะ
นำเสนออ่าให้ท่านผู้ชมได้ชมนี้ไปกับผมได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
อ่ะไปครับเดี๋ยวเดินไปในทางเข้าถนนกันนะครับ
เชิญค่ะ ค่ะ
โอ้เพื่อนบ้านเยอะเหมือนกันนี่ครับนี่ฮะ
ค่ะ เพื่อนบ้านอยู่ตลอดเลยค่ะรอบๆ
หน้าโครงการก็มีเพื่อนบ้านนี่หลายหลังเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมมองไปนะมองไกลๆมีเสาไฟแรงสูงเต็มไปหมดแสดงว่าแถวนี้นี่บ้านคนเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ท้ายคลิปเนี่ยผมบินโดรนให้ดูโอ้โหหลายร้อยหลังคาเรือนมากนะครับ
ค่ะ
ผมถามนิดนึงครับว่าไทรโยคแถวเนี้ยน้ำเคยท่วมบ้างไหมครับ
ไม่ท่วมค่ะ
น้ำ
ถนนเส้นนี้น้ำไม่ท่วมค่ะ
น้ำป่ามีไหม
น้ำป่าไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวของเราเดี๋ยวก่อนที่จะถามอย่างอื่นของเราคือแปลงไหนครับเนี่ยครับ
แปลงนี้ค่ะ ด้านนี้ค่ะท่าน
ซ้ายมือใช่ไหมครับ
ด้านซ้ายค่ะ
อ่านี่นี่ถนนนี่คือสาธารณะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ถนนสาธารณะกว้าง หก เมตรค่ะ
กว้างหกเมตรอ้าวโอเคไฟฟ้านี่อีกนานไหมกว่าจะเข้ามา
ใช่ค่ะ ไฟฟ้าเดี๋ยวกันตาจะดึงเสามาให้นะคะ ข้าม ข้ามถนนมานะคะแล้วจะตั้ง
นี่นี่นี่
ตั้งเสาไว้ให้หน้าแปลงค่ะทุกแปลง
เอาง่ายๆเลยเสาไฟตอนนี้จ่ออยู่หน้าโครงการแล้วนะครับทั้งแรงสูงทั้งแรงต่ำเดี๋ยวผมขออนุญาตแพนตัวอ่าแพนกล้องก่อนท่านผู้ชมจะได้สบายใจด้วยเออไฟฟ้ามันมีนะครับประปามีไหมครับเนี่ยฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ มีเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกแปลงนะคะ ต่อไว้ให้แล้วค่ะ พี่บอยค่ะ
เป็นประปาอะไรครับเนี่ยครับ
เป็นประปาหมู่บ้านนะคะ ของอบต.ค่ะ
ถามเลย
ค่ะ
ว่าเวลาเปิดน้ำเนี่ยน้ำแรงไหม
น้ำแรงมากเลยค่ะ
ถือว่ามาอยู่แล้วอยู่ได้จริง
อยู่ได้จริงค่ะ
อ่า
นะคะ
ทีนี้ผมขยายความนิดนึงว่าที่ดินของเราเนี่ยเงินผ่อนสามสิบหกงวดเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแปลงหนึ่งเนี่ยกี่ตารางวา
หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ
แปลงละหนึ่งร้อยตารางวา
ใช่ค่ะ
อ่าหนึ่งร้อยตารางวาผมเห็นธงสีส้มเนี่ยเยอะเลยคือระหว่างธงถึงธงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เอ่อ ไม่ ไม่ใช่ค่ะ พี่บอยจะเป็นเสาอะค่ะ จะเป็นเสาสีแดง
อ๋อเสา เสาถึงเสา
ใช่ค่ะหนึ่งร้อยตารางวาเสาถึงเสาค่ะ
อ่า ครับผม
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดเงินผ่อนเนี่ยได้สามสิบหกงวดสูงสุดบางคนก็อยากจะผ่อนน้อยผ่อนมากแต่ผมถามก่อนว่าถ้าสดเนี่ยเริ่มต้นที่เท่าไหร่เงินสด
ค่ะ หนึ่งร้อย ตารางวา สามแสนห้า ค่ะ
สามแสนห้าแต่ถ้าผ่อนเนี่ยราคาดังเก่าก็มีดอกเบี้ยขึ้นไปบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ มีไปบ้างค่ะ
อ่าธรรมดาครับผม
นะคะ ค่ะ
อ่าแต่ถ้าถ้าเกิดสดเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วครับสมมติว่าสดเนี่ยคนมาดูเนี่ยนะครับ
ค่ะ
น่า
ค่ะ หนึ่งร้อย ตารางวา สามแสนห้า นะคะ แต่ถ้าหลังไมค์ก็คุยกันได้ค่ะ นะคะ
อ่าสมมติวันนี้ผมมาชอบเนี่ย
ค่ะ
ชอบแล้วปุ๊บเนี่ยจองเลยเงินสดเนี่ยใช้เงินเยอะไหมวันนี้อ่าวันนี้ก่อนเลยฮะ
อ่ะ หนึ่งแสนบาทค่ะ
ถ้าสดก็หนึ่งแสน
ค่ะ
อ่าแล้วก็นัดไปโอนที่สำนักงานที่ดินกันแต่ถ้าผ่อนล่ะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าผ่อนเนี่ยก็จะมีดอกเบี้ยนิดหน่อยค่ะ
ไม่ไม่วางเงินเท่าไหร่ครับพี่
วาง วางเงินก็ประมาณ หนึ่งแสนเหมือนกันค่ะใช่
เท่ากันอ่าโอเคครับแต่แปลงเรานี่อยู่ในช่วงของการแบ่งแยกโฉนดสักนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เข้ามาคุยรายละเอียดกัน
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเดินกันไปดูเรื่อยๆจะได้มองเห็นมุมสวยๆของหลายๆเขาเรียกว่า
ค่ะ
เห็นพื้นที่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อา
เชิญ่ค่ะ
ตรงนี้ก็ได้ข่าวว่ามีคนมาจองไปเยอะแล้ว
โอ้ มีคนมาจองค่ะ
เหลืออยู่ไม่กี่แปลงอยู่หรือสักห้าหกแปลงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ หก แปลงเท่านั้นค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยครับสดเนี่ยบางคนเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่มาเนี่ยโอนมาสักสองหมื่นก่อนได้ไหมโอนเพื่อจองแล้วเดี๋ยวตามมาดูได้ไหมฮะ
อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
แล้วผมถามนิดนึงผมพยายามจะถามว่าแล้วโอนอ่าโอนเงินมาก่อนเนี่ยตัวยังไม่มาเนี่ยทางทางเราเนี่ยเขาจะมั่นใจเราได้แค่ไหนว่าเราจะไม่โกงพูดอย่างนี้เลยอะฮะ
ค่ะ มั่นใจได้แน่นอนค่ะ ทุกท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชมเพจของเราได้ค่ะ
ชื่อเพจอะไรอะครับ
ที่ดินแบ่งล็อกนะคะ ที่ดินแบ่งล็อกใส่ เอ่อ ที่ดินแบ่งล็อกแปลงเล็ก ทำเลดี ราคาถูก อำเภอไทรโยคกาญจนบุรีค่ะ
ขออีกสักรอบสิครับพี่
ที่ดินแบ่งล็อก แปลงเล็ก ทำเลดี อำเภอไทรโยคกาญจนบุรีค่ะ
อ่าโอเคแล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดจะติดต่อมานี่โทรมาเบอร์อะไรได้บ้างครับ
เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก หก เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ค่ะ
อีกสักรอบสิครับ
ศูนย์ หก ห้า หก หก เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ เบอร์ของกันตาเองค่ะ
อ่าโทรมาหาที่พี่กันตาได้เลยนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนตัว
ค่ะ
ชุมชนเยอะเลยแล้วบางที่เนี่ยครับตอนนี้บางคนก็ซื้อไปในเริ่มถมที่กันแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภูเขามากเดี๋ยวเดินไปอ่าตรงด้านหลังจะเห็นหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่คนที่ไหนมาซื้อครับ
คนกรุงเทพค่ะ ต่างจังหวัดค่ะพี่บอย
ทำไมเขาถึงมาซื้อตรงนี้เราไปป้ายยาหรือไปหลอกเขายังไงมากันขออนุญาตถามเล่นๆอย่างเงี้ยครับ
ไม่ค่ะ เขาเป็นคนที่ชอบพื้นที่สีเขียวชอบธรรมชาตินะคะ
อื ม
ชอบชีวิต slow life ค่ะเดี๋ยวเขาบอกว่าจะมาปลูกบ้านนะคะ
อ่า
แปลงนั้นนะคะ
อ๋อด้านหลังอ่ะเราเดินไปดูกันเรื่อยๆครับ
คนกรุงเทพใช่ค่ะ เชิญค่ะพี่บอยค่ะ
แล้วแถวไซโยกเนี่ยอ่ะเดินไปคุยกันไปอาจจะได้ข้อมูลที่ครบครันนะครับแถวไซโยกเนี่ยเขาว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีโฉนดคุดแดงใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็ก็มีบางบางช่วงบางพื้นที่นะคะ
อ่า
ที่ไทรโยคมีมีคุดแดงมีหลายหลากหลายมากเลยค่ะพี่บอย
คุดแดงคุดเขียวคุดดำหลากหลายสปกที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
อะไรที่หลวงที่ทหารเลยเต็ม
พบทห้าก็มีค่ะ
เต็มไปหมดเลยอ่าก็ต้องมาเลือกไปแต่ของเรานี่คุดแดงแน่นอน
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ
อ่าครับผม
ค่ะ
เมื่อกี้ฮะผมขับมาเนี่ยผมก็หลงทางมาเหมือนกันนะครับผมรู้แล้วล่ะเมื่อกี้หลงจนรู้นะครับว่าที่ว่าการอำเภอไทรโยคเนี่ยห่างจากเนี่ยสามกิโล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้แล้วล่ะโรงพยาบาลสถานีตำรวจเนี่ยสองกิโลกว่าๆ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยผมเคยผ่านมาน้ำตกไทรโยคน้อยหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ค่ะไทรโยคน้อยห่างจากที่นี่ ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ
ยี่สิบกิโลอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะพี่บอยเอ่อประมาณ ยี่สิบ กิโลนะคะ ด่านพุน้ำร้อนนะคะ จะเป็นด่านที่เขาเขามีความเกี่ยวพันนะคะ ก็คือมีอาหารทะเลสดอร่อยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนโควิดอ่ะ
ครับ
อาหารทะเลสดอร่อยมากนะคะ
เป็นที่โด่งดังเลย
ใช่โด่งดังมากค่ะ
อ่าแล้วถ้ำอะไรถ้ำกระแสเหรอฮะ
ค่ะ ถ้ำกระแสเส้นทางรถไฟสายมรณะที่ทุกท่านรู้จักเป็นอย่างดีสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ
อ๋อ
สามารถนั่งรถไฟเที่ยวชมจากตัวเมืองมาลงที่สถานีถ้ำกระแสได้นะคะ
กี่กิโลจากนี้ไปถ้ำกระแสครับ
จากนี่ไปถ้ำกระแสประมาณ
สถานี
สี่ กิโลเมตรค่ะ
ก็ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลค่ะ
อ่าแล้วอะไรนะฮะมีแคมป์ช้างปราสาทอะไรนะปราสาทเมืองสิงห์อะไรนะฮะ
ใช่ ค่ะมีปางช้างไทรโยคห่างจากตรงนี้ไปประมาณ สอง กิโลเมตรเองค่ะ
เอ้าอย่างนั้นนะครับพี่ที่ผมพูดไว้ตอนแรกผมมั่วไปมันก็ถูกสิครับว่า
ค่ะ ถูกค่ะ
ของเราเนี่ยอยู่ในแหล่งท่องเที่ยว
แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อ
อยู่ในแหล่งธรรมชาติเลย
ถูกต้องค่ะพี่บอย
อืม
คืออยู่ใกล้โรงแรมรีสอร์ทนะคะ กันตามมองว่าตรงเนี้ยเหมาะมากสำหรับหลาย
ครับ
ๆ ท่านที่จะมาทำร้านอาหารหรือว่าคาเฟ่ก็ดีนะคะเนี่ย
ทำบ้านพักตากอากาศ
บ้านพักตากอากาศนะคะ
อ่า
บ้านสำหรับผู้สูงวัยก็ได้
ได้หมดเลยเพราะมันมีความสงบแต่ไม่โดดเดี่ยว
ค่ะได้หมดเลยค่ะ ใช่ค่ะ
สงบอยู่ในธรรมชาติแต่ก็มีสังคมห้อมล้อม
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้ผมขออนุญาตนิดนึงว่าผมยังงงอยู่ว่าไอ้หนึ่งร้อยตารางวาสามแสนห้าราคาเงินสดหรือผ่อนได้สามสิบหกงวดเนี่ย
ค่ะ
มันมันมันอยู่ขนาดตรงไหนลองชี้ขนาดผมดูรบกวนนิดนึง
จะชี้ให้พี่บอยดูนะคะ นี่คือ นี่
เสาต้นนี้
เสาต้นนี้ไปตรงธงสีส้มนั้นนะคะ
อ่า อ่าฮะ
หนึ่งร้อยตารางวาค่ะ
หนึ่งร้อยตารางวาแล้วลึกไปด้านหลังใช่ไหมครับ
ลึกไปถึงโซเอ่อสีส้มนั่นเลยค่ะ
อืมก็จะประมาณสักสิบกว่าเมตรได้ไหมพี่
ยาว สิบสิบเอ็ดเมตรค่ะ
สิบเอ็ดเมตรจากที่มีข้อมูลมา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ลึกลงไปล่ะครับ
เอ่อหน้ากว้างสิบเอ็ดลึกไปประมาณสามสิบสามสิบเจ็ดนะคะ
ยี่สิบกว่า สามสิบเจ็ดเมตรอ่าปลูกบ้านหลังเล็กๆได้เอาง่ายๆครับพี่ผมเปรียบภาพให้เห็นเวลาหมู่บ้านจัดสรรทั่วไปในเมืองเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่ก็หกสิบเจ็ดสิบตารางวา
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าขนาดนั้นปลูกบ้านได้หลังโอ้โหก็ไม่เล็กนะพี่
ใช่ค่ะ
สองชั้นได้สบายๆ
ถูกต้องเลยค่ะพี่บอย
อ่าหรือบางคนเขาบอกอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ร้อยตารางวาเนี่ยครอบครัวฉันเป็นครอบครัวใหญ่ไม่พอซื้อสองร้อยสองแปลงติดกันได้ไหม
ค่ะ ยินดีเลยค่ะสองร้อยสองร้อยได้เลยค่ะ
แล้วถ้าซื้อสองแปลงติดกันเนี่ยมีอะไรสักนิดสักหน่อยลดได้มั้งไหมฮะ
ค่ะ อันนี้หลังไมค์ได้เลยค่ะพี่บอยคะ
ให้โทรมาคุยได้เลย
โทรมาคุยได้เลยค่ะ
อื มนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตจะเริ่มหมุนตัวแล้วนะครับนี่เห็นบรรยากาศทั่วไปจะโชว์ความเป็นชุมชนจะโชว์ความเป็นธรรมชาติภูเขาห้อมล้อมจริงๆนะครับเกือบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ แล้วแถวนี้ครับที่เดินไปข้างหลังกันอีกนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
แถวนี้มันเป็นแหล่งเขาเรียกว่าแหล่งธรรมชาติก็จริง
ค่ะ
สัตว์ป่ามีไหมครับ
ไม่มีค่ะพี่บอย ค่ะ สัตว์ป่าไม่มีนะคะ
อย่างเก่งก็มีแค่ลิงแต่ไม่ได้อยู่ใกล้เรา
ค่ะเออลิง ไม่ได้อยู่ใกล้เราค่ะ
อ่ามีลิงมีไก่ฟ้าไก่ป่า
จะมีนกนะคะ นกจะมาบินช่วงเช้าอากาศเย็นๆ
แถวนี้นะครับ
ค่ะ นกนกนกน่ารักสวยงามค่ะ
อืมครับพี่
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยที่เราเนี่ยเนี่ยของเราอยู่ฝั่งเนี้ย
ค่ะ
มันหันหน้าออกถนนที่เรายืนอยู่เนี่ยทิศอะไรกันนะครับ
ค่ะ ทิศใช่ไหมคะ
ครับ
ทิศด้านทิศเหนือด้านนู้นค่ะ
แสดงว่าอยู่ในที่เราฝั่งเนี้ยหันหน้าออกถนนนี้คือที่เหนือหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
อ่า
แล้วที่เห็นเสาไฟสูงๆนั่นคือลาดยางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถนนลาดยางใช่ค่ะ
เขามีเส้นเรียกไหมครับว่าไปไหนจากไหนไปไหนอะครับ
เส้นเส้นอ่าลุ่มสุ่มไปเขาช้างค่ะ
ลุ่มสุ่มไปเขาช้างอ่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วตรงไหนครับพี่ที่บอกว่ามีคนเนี่ยเพิ่งซื้อไปเนี่ยเริ่มจะปลูกบ้านละ
แปลงนี้ค่ะ ด้านขวามือนะคะ
พาไปดูนิดนึงผมก็อยากจะจับจับพิรุธว่าจริงหรือเปล่าอ่ะท่านผู้ชมจะได้สบายใจว่าเฮ้ยฉันมาปลูกบ้านแล้วเนี่ย
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นอกจากมีเพื่อนบ้านห้อมล้อมแล้วเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่ก็มีคนเริ่มมาปลูกแล้วอ่า
ค่ะใช่ค่ะ
นะข้างหน้านี่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ด้านหน้านี้เลยค่ะ
ที่เห็นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ด้านนี้ค่ะ
ที่เขาถมนี่พื้นที่เท่าไหร่ครับ
พื้นที่หนึ่งไร่ค่ะ
หนึ่งไร่
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเป็นแปลงใหญ่เลย
เป็นอ่าเป็นเขาเขาซื้อสองรอบอะค่ะ
อ๋อแบ่งซื้อกันทยอยซื้อกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับพี่แล้วแถวนี้ฮะสมมุติว่ามาซื้อไปเนี่ยพืชพันธุ์ทางการเกษตรสวนต้นมนต้นไม้นี่ปลูกอะไรที่มันงามได้บ้างแถวนี้ฮะ
ปลูกเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นเป็นมะนาวนะคะ ชาวบ้านปลูกมะนาวไว้
มะนาว อื
ค่ะ
มไม่มันนอกจากมะนาวแล้วผมเห็นอะไร ใช่ลำไยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
ลำไยใช่ค่ะ ปลูกได้หมดเลยค่ะที่สวนไทรโยคใช่ค่ะ
โอ้โหหลายอย่างเลยนะครับ
ลำไยส้มโอค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วจุดใกล้ที่สุดใกล้กว่าโรงพยาบาลใกล้กว่าสถานีตำรวจหรือที่ว่าการอำเภอที่ไทรโยคเนี่ยมีวัดอะไรโรงเรียนใกล้ๆไหมเผื่อใครเขาอยากจับพิกัดอย่างเงี้ยฮะ
มีวัดเขาน้อยชินราชค่ะ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ด้านหลังตรงนี้เองค่ะ พี่บอยมองตรงข้ามเนี่ยค่ะ
ด้านหลังเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ อยู่ มองเห็น พระพุทธรูปด้านหลังนะคะ
อ๋อโอ้โห
เนี่ยค่ะสวยงามใช่ค่ะ
พระพุทธรูปที่ยืนอยู่บนภูเขานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชื่อชื่ออะไรนะครับ
วัดเขาน้อยชินราชค่ะ
วัดเขาน้อยชินราชจับพิกัดตรงนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ห่างจากวัดก็ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ค่ะ
แต่เราอยู่คนละภูเขากับวัด
ไม่ค่ะเอ่อไม่ไม่มันไม่เชิงภูเขา เพราะว่าด้านบนเนี่ยสร้างไว้ให้พระพุทธรูปท่านประดิษฐานอยู่ค่ะ
อื มไม่ใช่ครับที่ผมถามอย่างเงี้ยบางคนเขากลัววัด
ใช่ อ๋อ
บางคนกลัวเมน
อ๋อ
มีไหมตรงนี้มองไปเห็นเมนไหม
ไม่เห็นค่ะ
คนละเรื่องคนละราวฝั่งนู้นเลย
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นจะได้สบายใจได้แล้วอย่างที่ผมอยากให้เห็นนะครับว่าภูเขามันห้อมล้อมจริงๆนะครับมองไปทางไหนก็เป็นภูเขาอากาศเป็นยังไงบ้างอุณหภูมิหน้าหนาวหน้าร้อนนะครับ
โอ้โห หน้าหนาวบรรยากาศดีมากหรือหน้าฝนนะคะพี่บอย บรรยากาศดีมากนะ กันตามองว่าคนที่ทำบ้านสองชั้นแล้วมองเห็นวิวภูเขาอะค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ
มันมีความสุขนะครับ
มีความสุขค่ะ
หน้าหนาวนี่กลางคืนนี่กางเต็นท์ได้เลย
กางเต็นท์ได้เลยค่ะทำบ้านสองชั้นที่มี
อ่า
terrace หน่อยนะคะกางเต็นท์ด้านบน
ครับ อันนี้ผมถ่ายทำเราถ่ายทำกันในปลายฤดูร้อนนะครับ
ค่ะ
อากาศถือว่าก็ร้อนเป็นปกติแต่ร้อนแบบมีลมโชยตลอด
ค่ะ ลมโชยตลอด
แล้วฤดูฝนล่ะครับมันจะเขียวขจีเลยไหม
เขียวเขียวขจีเลยค่ะ
รอบด้านเลย
รอบด้านเลย แล้วก็มองวิวภูเขาจะมีความสุขมากๆนะคะถ้ามาหน้าฝน
อื ม ครับ ผมถามแบบคนไม่รู้ถามแบบคนสิ้นคิดถามเลย
ค่ะ ค่ะ
ภูเขาข้างหลังมีชื่อไหมครับ
ภูเขาด้านหลังยังไม่มีชื่อเลยค่ะพี่บอยคะ
เพราะมันมันมันภูเขาที่ไทรโยคนี่มันเยอะมาก
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าใครเขาตั้งชื่อไว้สมัยโบราณโบราณมันไม่มีชื่อเรียก
<laughs> ยังไม่มีชื่อเรียก
เพราะมันเยอะมากอ่าบางคน
ค่ะ เยอะมากเพราะว่า สามร้อยหกสิบ องศาจะมองเห็นวิวภูเขาทั้งหมดค่ะ
เนี่ยฮะ นี่ฤดูร้อนยังเห็นภูเขาสวยขนาดนี้นะครับพยายามจะแพนกล้องให้เห็นนะครับทั้งภูเขาทั้งป่าไม้นะครับต้องมาชมด้วยตัวเองอย่างนี้ถ้าเกิดมาชมด้วยตัวเองอะครับมาได้วันไหนบ้างครับเนี่ยฮะ
มาได้ทุกวันเลยค่ะ
ไม่เกี่ยวกับจันทร์อังคารพุธ
ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
แชร์พิกัดมาที่ไหนครับพี่
แชร์มาที่เอ่ออายาลาแลนด์ค่ะ
พิมพ์อย่างนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะอายาลาแลนด์ค่ะ
แสดงว่าตรงนี้เรียกว่าอายาลาแลนด์
<laughs> ที่ดินแปลงนี้ค่ะ
เออ
เราตั้งชื่อให้ค่ะ
พิมพ์อย่างนั้นปุ๊บมันขึ้นใน Google เลย
ใช่ค่ะขึ้นเลยค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น ง่ายเลยอ่าแล้วก็มานัดชมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าผมแนะนะถ้ามาช่วงเช้าๆอากาศจะดี
ใช่ค่ะ
มาช่วงเย็นๆเนาะอากาศจะดีเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แปลงเนี้ยพี่มันอยู่ในเขตจังหวัดกาญจนบุรีใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะอำเภอไทรโยคกาญจนบุรีค่ะ
มันไปตัวจังหวัดไกลไหมครับ
สี่สิบ กิโลเองค่ะ
เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไปตัวจังหวัดกาญก็สี่สิบกิโลแล้วไปกรุงเทพล่ะครับ
ไปกรุงเทพก็ประมาณสองเอ่อสองชั่วโมงครึ่งค่ะ
สองร้อยกว่ากิโล
ใช่ค่ะตอนนี้ค่ะพี่บอยเอ่อเมืองกาญเราเนี่ยมีมอเตอร์เวย์แล้วนะคะ
อ๋อ
บางใหญ่กาญจนบุรีนะคะ เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ทุกท่านที่อยากจะจากกรุงเทพมาเยี่ยมชมแปลงที่ดินของเรา
อืม
ขึ้นตอนนี้ขึ้นที่ด่านนครปฐมนะคะ นครปฐมตรงราชภัฏนครปฐมอะค่ะ ก็สามารถมาลงที่เมืองกาญแล้วก็ต่อรถมาที่ที่ดินแปลงล็อกของเราได้
เอาง่ายๆพอลงจากเมืองกาญก็อีกสี่สิบกิโลก็มานี่
ใช่ค่ะ
เส้น เอ็ม แปดสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นการเดินทางมันก็ย่นระยะเวลาสะดวกสบายขึ้นไปอีกนะครับจากเมื่อก่อนอาจจะสองชั่วโมงครึ่งสมมตินะฮะเดี๋ยวนี้ก็อาจจะเหลือสักชั่วโมงปลายๆอ่าย่นระยะเวลาได้เยอะเลยนะครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ใช่ไหมครับแปลงนี้ที่เขาที่เขาจะสร้างบ้านอ่านี่นี่พื้นที่หนึ่งไร่
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าใครอยากได้หนึ่งไร่ก็ซื้อได้นะ
ค่ะ
ยังมีอยู่มันเหลือแค่ห้าหกแปลงเท่านั้นแหละครับ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่บอยค่ะ
อ่า ขอเบอร์พี่ไว้สักครั้งสิครับ
ค่ะ เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก หก เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ค่ะ ศูนย์ หก ห้า หก หก เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่โทรไลน์ได้เลยนะคะ
อ่า ครับผมอันนี้อย่างที่บอกเนาะเรามีตัวตนจริงเข้าไปเช็คในเพจเข้าไปเช็คในข้อมูลได้หมดอ่าเพราะฉะนั้นผมคัดเลือกให้แล้วไฟฟ้าไม่ต้องกลัวนะมีแน่นอนประปาไม่ต้องกลัวนะครับมารอแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกถ้าซื้อสดก็
ค่ะ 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 ค่ะ
สามแสนห้าหมื่น ต่อร้อยตารางวาต่อหนึ่งแปลงถ้าผ่อนก็ลองมาคุยเงื่อนไขดูดอกเบี้ยมีบ้างนะครับแต่ถ้าซื้อสดแปลงนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงให้โทรมาคุยอาจจะรอโฉนดอยู่แป๊บหนึ่งในการแบ่งแยก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
พี่มีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยไหมครับ
ก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ ซื้อที่ดินทำเลสวยทำเลดี ให้ท่านผู้ชมเลือกนะคะ ว่าอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวไหม ถ้าอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวศักยภาพของที่ดินแปลงนั้นก็จะมีขึ้นสูงขึ้นทุกๆ ทุกๆปีเลยค่ะ
เอาง่ายๆคือพูดภาษาชาวบ้านคือราคาไม่มีตก
ใช่ค่ะ
ราคาจะขึ้นเรื่อยๆเพราะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งที่คนเนี่ยเขาเรียกว่าจับจ้องอยากจะได้กันอ่าเพราะฉะนั้นไม่ใช่คนแบบเห็นแล้วยี่ไม่เอาดีกว่าอันนี้มีแต่คนอยากจะได้
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะแปลงของเรามันเป็นแปลงย่อมๆอ่ามันไม่ค่อยมีอ่าไม่ไม่ไม่ค่อยมีขายง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นแปลงใหญ่ๆเลย
ถูกต้องค่ะ
แปลงหนึ่งก็ไร่นึงก็หลายล้านถ้าพูดกันอย่างนั้นเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคครับพี่ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่กันตามาก
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ที่พามาชมที่สวยๆอย่างนี้นะครับขอหมุนตัวอีกสักหน่อยหนึ่งให้เชยชมธรรมชาติให้เชยชมหลังคาบ้านอ่ะแค่เชยชมหลังคาบ้านของเพื่อนบ้านนี่ก็อุ่นใจแล้วนะครับว่าโอ้โหไม่ได้มีแค่หลังสองหลังไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายนะครับรอบด้านนะครับธรรมชาติอย่างนี้ไม่ได้หาซื้อกันง่ายๆนะครับถ้าใครว่างก็ลองมาชมดูนะครับดีไม่ดีอยู่ที่ท่านตัดสินใจแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่มากเลยนะครับขอให้ได้ปิดโครงการได้ไวๆแล้วก็ทำโครงการสวยๆอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่บอย ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ
ขอบพระคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าหลังจากเราเดินภาคสนามกันไปแล้วภาคพื้นดินไปแล้วครับเราไปเหาะเหินเดินอากาศดูมุมสูงกันแล้วกันนะครับนี่แปลงที่อยู่ในสายตาของท่านนะครับนี่แหละคือแปลงของพี่กันตาที่พี่แกขายนะครับร้อยตารางวาเริ่มต้นที่สดนะราคาสดนะอ่าสามแสนห้าแต่ถ้าผ่อนก็โอ้โหสบายสบายสามสิบหกเดือนเลยนะครับดูบรรยากาศสิได้เห็นดินอย่างนี้นี่คือเขาไถไว้นะเขาเพิ่งปรับไถไว้นะครับที่ส่วนที่เห็นเขียวๆนั่นก็คือเป็นของชาวบ้านที่เขาทำการเกษตรกันนะครับเอาง่ายๆเลยว่าเห็นไหมดูต้นมงต้นไม้สิเขียวขจีเลยให้สังเกตบ้านเรือนกับภูเขาอ่าลองดูนะมันจะคู่ขนานกันเลยนะครับเห็นไหมฮะภูเขานี่จะเกือบสามร้อยหกสิบองศานี่ดูบ้านเรือนของคนที่อยู่ในชุมชนถือว่าเยอะนะครับธรรมชาติห้อมล้อมชุมชนจริงๆเลยอันนี้นะครับเห็นไหมฮะอ่าแล้วมันดีดีตรงที่ว่ามันใกล้ไงอ่ามันใกล้ตัวอำเภออำเภอไทรโยคนี่ก็ไม่ถึงสามกิโลมีทั้งตลาดขนาดใหญ่เลยนะอ่ามีทั้งตลาดมีสถานที่ราชการสถานีตำรวจโรงพยาบาล โอ้โหเยอะแยะเลยนะครับที่ผมขับผ่านมานะครับนี่มันจะเป็นสองมุมนี่ส่วนภาคตรงนี้คือมุมตรงนี้มันจะเป็นลักษณะของธรรมชาติ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสังคมเมืองนะครับเดี๋ยวพอยิ่งบินสูงไปก็จะยิ่งเห็นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเยอะคือที่เป็นบ้านคนอ่าส่วนภูเขามันห้อมล้อมอยู่แล้ว ของเราที่ซื้อไปเนี่ยไม่ต้องกลัวนะซื้อไปแล้วเนี่ยตอนนี้มันแล้งไงครับฝนมันยังไม่ตกเลยนะครับผมถ่ายทำต้นพฤษภาคมฝนยังไม่มีถ้าเกิดฝนมาเนี่ยนะแล้วก็คนมีคนมาปลูกบ้านต่างๆเนี่ยมีการรดน้ำต้นนะรดน้ำต้นไม้มีการ ปลูกต้นไม้เนี่ยผมว่ามันร่มรื่นขึ้นอีกเยอะเลยในที่แปลงเรานะครับนี่เนี่ยเห็นไหม มองไปทางไหนก็มีแต่ภูเขามองไปทางไหนก็มีต้นแต่ต้นไม้มองไปทางไหนก็มีแต่บ้านเรือนชุมชนเพราะฉะนั้นไม่เปี่ยวเดียวดายแน่นะครับสองกิโลสามกิโลไปตัวอำเภอนี่ผมว่ามัน <laughs> ขับมอเตอร์ไซค์ประมาณสักห้านาทีก็ถึงแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะแปลงเราพอพี่เขาถ่ายไว้นะครับมันก็เลยยังเป็นลักษณะของ ไม่มีต้นไม้คุมดินอ่าเพราะฝนมันยังไม่มีด้วยนะครับแต่ที่สำคัญที่ผมว่ามันดีนะคือน้ำมันไม่ท่วมมันเป็นที่สูงนะครับเป็นที่สูงคือสบายใจได้นะครับมาอยู่กับธรรมชาติมาอยู่กับ เอ่อเรียกว่า หลบความวุ่นวายของสังคมเมืองบางทีบ้านเรือนเยอะไปก็ไม่ใช่ดีนะ <laughs> บางคนหนีความวุ่นวายจากสังคมในเมืองหลวงเนี้ยจะต้องมาเจอความวุ่นวายของคนอีกมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมอันนี้กำลังพอเหมาะพอควรก็ดีที่สุดคือนัดมาชมกันดีกว่าอ่านัดกับพี่เขานะครับมาชมที่จริงว่าดีไหมถ้าดีก็เดินหน้าไม่ดีก็ถอยหลังแค่นั้นเองครับง่ายๆนะครับอ่ะโอเคก็ฝากไว้เป็นประโยชน์กับทุกท่านเลยนะครับใครว่าดีก็เข้ามาชมกันนะครับอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขได้แปลงนี้ไปต่อยอดได้แปลงนี้ไปพัฒนาด้วยละกันแต่ที่ผมชอบคือมันเป็นที่เงินผ่อนสามารถผ่อนได้ด้วยนะครับบางคนเงินสดไม่พร้อมก็ลองมาคุยกับพี่เขาดูแล้วกันอ่ะโอเคขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ